สวัสดีครับ สวัสดี ตอนวันนี้เราจะเริ่มมาตกปลาครับ อากาศโพเพ ก่อนคืนวันเพ็ญวันนี้ปลาเยอะฮะ หลังจากที่เมื่อวานเราตกปลากดได้2 โลนะฮะ เราก็ มีกำลังใจที่จะตกเพิ่มวันนี้ จริงไหมครับพี่หนุ่ม
จริงครับจริง
แล้ววันนี้เราจะตกปลาอะไรฮะ
วันนี้เราก็จะล่า ปลากดอีกนะฮะ เมื่อวานเราได้ตัวละโลเรานี้เราจะเอาตัวละ2 โล
วันนี้เราเตรียมพร้อมมากฮะ
อุปกรณ์มีครบนะครับวันนี้
ครบฮะ ไม่ครบอย่างเดียวฮะ สติคนตก
นี่ครับคันเบ็ดพร้อม ปลาในกระชังก็เยอะแยะนะฮะ แต่เราไม่ตกกัน เราจะตกปลาแม่น้ำ นี่คือการผูกเบ็ด ของพานเบ็ด เมื่อวานผูกอย่างเงี้ยฮะ เกี่ยวมือทิ้งละ วันนี้แก้ตัว
วันนี้เกี่ยวตูดฮะ โอเคฮะ
บรรยากาศในที่เราจะตกนี่ครับ แม่น้ำแม่กลอง
ตอนนี้ผมได้ปลาผมจะเก็บไว้ให้แฟนผมกินนะ ผมเป็นคนรักแฟนฮะไม่เหมือนพี่หนุ่มฮะพี่หนุ่มไม่ค่อยรักเท่าไหร่ ลูกเขาก็ปล่อย น่าสงสารจริง แต่ดีฮะทำอะไรเมียจับไม่ได้ ถ้าจับได้ว่าเป็นเรื่อง เก่งฮะ เก่งเอาตัวรอดเก่งมาก
งั้น
เผาขนแข็ง ไม่เลย
ปึ๊บ สต็อปก่อน